ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในเขตสี่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาในรายการ แก้ไขความทุกข์กับตุ๊กๆเบอร์สี่นะครับวันนี้ ได้รับเกียรติจากตัวแทนของ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นะครับผู้สมัคร คุณวิทูลชาติปฏิมาพงศ์นะครับเบอร์สี่เหมือนกันนะฮะคือพี่โก้นะครับพี่โก้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ย เรามาตุกๆฮะเรามาตุกๆนะครับเพื่อที่จะมาดู ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนในเขตนี้เขตสี่
อ่าครับ
นะครับ
เขตสี่เมือง
เขตสี่อำเภอเมืองนะครับ
อ่าโอเคครับ
วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูปัญหานะครับในเรื่องของถนน
ครับ
นะครับ มาพูดถึงปัญหาเรื่องถนนและปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ครับ
ว่า มันเป็นอย่างไรนะขอขออนุญาตเรียกพี่โก้แล้วกันนะ
อ่า ครับครับได้ครับ
สั้นๆนะครับ อ่า ในเรื่องของถนนนี้นะครับการการทำถนนไม่ว่าจะเป็นถนนคสลหรือว่าเรียกว่าถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับพี่โก้หรือถนน
อืม ครับ
ลาดยาง
ครับ
นะครับ
ครับ
การทำถนนเนี่ย จะต้อง เวลาทำถนนเสร็จเนี่ยนะฮะจะมีป้ายนะครับแต่ละป้ายนะครับเพื่อที่จะบอกว่างบประมาณของถนนเส้นนี้เนี่ยกี่บาทนะครับ
อ่า ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
ใครเป็นคนตรวจสอบ
ครับ
นะฮะจะมีประธานมีกรรมการนะฮะมีชื่อทั้งหมดดังนั้นเนี่ย
อ่า อ่าถูกต้อง ครับ
ถนนทุกเส้นนะฮะจะต้องมีการประกันถนนนะครับ
อ๋อ
หนึ่งปีหรือสองปีตามหลักสัญญา
อ่าช่วงระยะเวลาประกันครับ
ในระยะเวลาประกัน
ใช่ใช่
ในระยะเวลาประกันนี้เนี่ยถ้าถนน พังนะฮะชำรุดเสียหาย
ครับ
ผู้รับเหมานั้นๆจะต้องมาแก้ไข
ครับใช่
นะฮะ ประชาชนหลายท่านไม่ไม่ไม่ทราบคิดว่าทำเสร็จแล้วก็แล้วไปไม่ใช่นะฮะ
อืม
ผู้รับเหมาจะต้องมาแก้ไขถ้าถนนมันพัง
อืม
ตรงนี้ครับพี่โก้
ครับครับ
นะฮะก็เลยเดี๋ยวจะเราจะพามาดูถนนกันนะว่าว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะเอ่อการ
อ่า
การเทต้องกี่เซนแบบไหนฮะพี่โก้ถึงถึงเกิดความชำรุดเสียหายมันที่ชำรุดเสียหายเนี่ยเกิดจากวัสดุไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
อ่า อ่าใช่ผิดสเปคไหมครับ
นะฮะ ผิดสเปคหรือเปล่าหรือผู้รับเหมา ละเลย
ครับ
นะฮะมันมีได้หลายกรณีหรืออาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับ
นะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เราเรามาดูตรงพื้นที่ไหน
พื้นที่เขตสี่ครับ
อ่า
นะเขตสี่ก็จะมีตำบลหนองกระทุ่มหมื่นไวยหมู่ใหญ่หมู่หนึ่งหมู่สองและหนองจบก
ครับ อ่าครับ
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและหมู่หกครับแต่วันนี้เราจะมาดูมาดูเขตหนองกระทุ่มฮะ
ครับ อ๋อไปดูอืมเราคือเรามาดูตรงพื้นที่เลย
คุณผู้ชมครับ มาดูเขตหนองกระทุ่ม มาดูเขตเขตพื้นที่เลยที่เรื่อง ที่เรื่องเดี๋ยวเราจะไปเส้นเส้นโน้นเส้นโน้น
อ่าอ่าไปดูตรงนู้นก่อนครับ
เราจะดูเขตเขตเขตพื้นที่ที่ที่เขากำลังทำกันอยู่เลยฮะแบบแบบเรียวๆเลยฮะ
ครับ อ๋อ
ครับพี่โก้ครับ กำลังทำถนนเอ่อเขาเรียกว่าถนนคอสลอนะฮะ
อ๋อคสลวันนี้เราจะไปดูคสลก่อน
หรือ ใช่หรือถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับ อ่า
นะตรงนี้ฮะ พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจ หลายๆอย่างตรงนี้นะครับ
บางทีมันจะ นั่งไปแล้วดูเหมือนกล้องมันจะสั่นๆนะครับ
อ่า
อ่าคือเราอยู่ในสภาพถนนถนนปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
อ่า
ครับ
เกิดขึ้นจริงนะครับมันจะมันมัน
อ่า
real time นะฮะมันเป็นแบบ
อ่า
อ่า <laughs> เราจะได้รู้เออ
คือเราเราอยากให้เราอยากให้ประชาชนเนี่ยในช่วงเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เห็น
เห็น
ว่าเออสิ่งที่บางทีเรา เอ่ออย่างอย่างทางแบงค์ที่เป็นมาสมัครเป็นสบจเนี่ย
สอบจ
นะครับที่ต้องการที่จะมาเป็นตัวแทนของประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ว่าเราอ่ะรู้ว่าเออพื้นที่มันอยู่ตรงไหนที่มีปัญหาในเขตพื้นที่เรานะ
ครับผมครับ
ใช่ไหมครับเออก่อนที่จะเลือกตั้งเราก็จะได้ก่อนที่อะไรช่วงเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะได้มาดูให้ประชาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเลย
ครับผม ครับได้เป็นองค์ความรู้บางคนเนี่ยไม่ได้ทราบถึงถึงว่าเฮ้ยมันทำยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
อืม อืมอืมเพราะบางทีถนนเส้นนี้มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ผ่านหน้าบ้านท่าน
ตรง ประมาณตรงนี้ หนึ่ง อ่า
เออใช่ไหมแต่ว่ามันมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนในเขตพื้นที่เดียวกับท่าน
ครับ ครับ
ครับ
บางทีเนี่ยอาจจะ
เออ
ไปไป บางทีถนนบางเส้นอาจจะถึงหน้าบ้านท่านท่านจะได้รับรู้หรือว่ารับทราบอ่านะ
ใช่ใช่ ครับ
ถึงปัญหาต่างๆนะ
อืมอืม
โอเค มาตอนนี้เรามาถึงพิกัดที่เขาทำถนนกันนะครับเดี๋ยวเรามา
ครับ
สอบถามผู้ผู้รับเหมานะพี่โก้นะว่าเขาทำแบบไหนอย่างไร
อ่า ครับครับใช่ใช่ใช่
กันอีกทีหนึ่งมาเชิญครับ
ใช่เราไปดูกันครับ
ครับวันนี้เนี่ยวันนี้เรามาลงพื้นที่จริง
อ่า
ในในเขตสี่นะครับ
ใช่ใช่
มาเจอกับหัวหน้าผู้รับเหมา
ครับ
หัวหน้าช่างว่างั้นเถอะนะนะสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่ชื่ออะไรนะ
เสน่ห์เสน่ห์ครับ
พี่เสน่ห์นะครับเป็นเป็นหัวหน้าช่างที่รับเหมาอยู่ในในเขตสี่นี้นะครับก็เราเขากำลังทำถนนอยู่นะฮะใช่ไหมพี่เสน่ห์ครับ ทีนี้เนี่ยก็ผมเนี่ยมาสอบถามนะผู้รับเหมาว่า ทำถนนเนี่ยมันจะต้อง หนากี่เซนตามแบบแปลน
ครับครับตามแบบมันมีสิบห้าเซนยี่สิบเซนแล้วแต่ตามแบบเขา
ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคสิบห้าเซนยี่สิบเซนตามแบบของเขานะครับอันนี้เราทำกี่เซนฮะ
ครับผม สิบห้าเซนครับ
อันนี้เราทำสิบห้าเซน
ครับผม
นะตามแบบของเขา
ครับ
ทีนี้พี่โก้มันมันจะมีตรงนี้นะผมอ่ะผมก็อยากเวลาตรวจสอบนะฝ่ายฝ่ายตรวจสอบนะครับพี่
ครับ
มันจะต้องตรวจสอบว่ามันไม่ดูดูขอบขอบนะพี่นะ
ครับ
การดูการดูถนนนะฮะดูแค่ขอบขอบเนี่ยไม่ได้
อ่าใช่ใช่
นะเพราะว่าบางทีเนี่ยถนนเนี่ยที่เกิดความเสียหายเนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่เกิดจากขอบขอบพี่มันเกิดจากตรงกลาง
ครับ
เนื่องจากว่าปูนตรงกลางเนี่ยไม่ถึงสิบห้าเซน
อ่า
อ่าทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีการตรวจสอบอย่างชัดเจน
ครับ
นะนะครับพี่เวลาเจาะเข้าไปเนี่ยไม่ได้เจาะแค่จุดที่เขาบอกให้เจาะ
อ่า
คุณต้องสุ่มเจาะ พี่นึกออกไหมฮะบางทีเนี่ยถ้าถ้าดินหรือทรายเนี่ยมากเกินไปการเทหลังเต่า
อ่า
เขาเรียกหลักการเทหลังเต่าดังนั้นจะทำให้เกิดความเสียหาย
อ่า
กับถนน ตรงนี้ฮะพี่ตรงนี้แหละผมก็เลยอยากเข้าแบบ เข้ามามาดูตรงนี้ครับพี่โก้ครับ
อ่า ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อเขาใช้เด็กไวเมดใช่ไหมฮะพี่
ครับไอเมทครับ
ไวเมดกี่กี่มิล
สี่มิลครับตามตามแบบ
สี่มิลสี่มิลเต็ม
เออตามแบบเลย
อ่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่านะครับ
อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับใช่ใช่
ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาครับเราเราเราก็อยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบ
ครับ
ถึงถึงถึงสิ่งต่างๆที่ที่เราที่เขาทำอยู่นะครับพี่แล้วการทำถนนเนี่ยจะต้องมีประกันใช่ไหมครับพี่
มีมีครับมี
มีประกันหนึ่งปีใช่ไหม
ครับ ครับสองปี
อ่า สองปีอันนี้สองสองปี
ใช่ไอ้นี่กี่ปีไม่รู้สองปีแล้วมั้ง
อ่าปีหรือสองปีนี่แหละนะครับในในในประกันตรงนี้นะครับพี่โก้ครับ ถ้าถนนชำรุดเสียหาย
ครับ
ผู้รับเหมาจะต้องมาแก้ไข
ครับ
ภายในหนึ่งปีที่สองปีนี้
อ๋อครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ก็เป็นมาตรฐานเลย
นะฮะ เป็นมาตรฐานเลยนะครับ
ครับมาตรฐานมาตรฐานเลย
ผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบ
ครับผม
นะภายในระยะเวลาหนึ่งปีหรือสองปีในตามประกัน
ครับครับครับ
ดูนะฮะตรงตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับนะเราก็เลยแบบมามาถึงจุดเลยครับพี่โก้ครับ
อืม
อ่า
ตรงนี้อยู่ตรงช่วงถนนอะไรที่กำลังทำกี่เมตรอะพี่
อันนี้ คือวางท่อน้ำทิ้งครับจาก
อ่าวางท่อ
ปากซอยมาสองร้อยกว่าเมตรครับ
สองร้อยกว่าเมตรฮะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะชน
เดี๋ยวรถชน
รถเยอะมากอันนี้เป็นการวางท่อ
ครับ
นะพี่พี่เสน่ห์นะครับ เอ่อแล้วตามแบบแปลนเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ strength ปูนไหมครับว่าจะต้องต้องใช้ strength อ่า
มีมีครับมี ครับ
มีนะครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญครับพี่โก้ครับนะว่าว่าในเรื่องของสเปคต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยควรจะต้องทำตามสเปค
ครับ
ครับ
นะครับถ้าผู้รับเหมา เอ่อละเลยหรือสับเพร่ามันถือว่าไม่ถูกสเปคงานจะไม่ผ่านและเบิกเงินไม่ได้
ครับผม
ถูกต้องไหมครับเนี่ยตรงนี้นะฮะมันก็ต้องมีฝ่ายที่ตรวจสอบ
ครับ สอบพวกทำลูกปูนพวกอะไรพวก
อ่าใช่นะครับสเปคปูนอ่า strength เท่าไหร่ใช่ไหมครับใช้ไวเมด กี่มิลใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
แล้วแนวท่อนี่คือที่คือวางใหม่ใช่ไหม
ครับวางใหม่ครับ
อ๋อ
ตัวเดิมมันเป็นอะไร
เริ่มคือแบบน้ำมันขังครับ
อ๋อน้ำมันขัง
อ่าอันนี้ผู้รับเหมาก็ได้มามาแก้ไขตามที่ได้รับมอบหมายมานะครับคือตัวเดิมเนี่ย ท่อมันขังนะฮะเราก็เลยมามาเปลี่ยนท่อใหม่ใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับทำไมไอ้ซอยข้างหน้ามันตัน
มันตัน
ครับเป็นน้ำขังข้างหน้าเลยมันระบายมาทางนี้ครับ
อ่า อ๋อเลยระบายมานี่นะครับผมเนี่ยจะอยากจะแจ้งอย่างนี้ครับพี่โก้ครับ
ครับ
ครับ
ผมเนี่ยพาพี่น้องประชาชนเนี่ยมาลงพื้นที่จริงๆนะครับทำจริงๆนะครับใส่ใจกับมันจริงๆ
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์สูงสุด
อ่าครับครับ
นะ ว่าเงินภาษีที่เสียไปเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรบ้างอบจเอาไปทำอะไรแบบไหนอย่างไรบ้าง
อ่า
นะครับตรงนี้นะโอเคขอบคุณมากครับพี่เนกครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อ่ะลุงสวัสดีครับ ฝาก เบอร์สี่ด้วยครับลุง
อ๋อ
ลุงครับฝากเบอร์สี่ด้วยครับ
ครับ
<laughs> จะกัดผม
<laughs> อันนี้การ์ดของสจครับ
<laughs> ครับ
เออ แต่วันนี้เราสจกับผมเป็นทีมนายกอบจเบอร์สี่เหมือนกันครับของเฮียแก้วครับนายกแก้ว
ครับ
ครับครับ ครับลุง ใช่แกสมัครนายกเบอร์สี่
เบอร์สี่ เบอร์สี่ครับ
ครับ
เขตสี่เบอร์สี่ทั้งทั้งสจทั้งนายกสองใบอ่ะเขาให้มาสองใบ
ตอนนี้ถนนนี่เขา น่าจะอีกเยอะไหมครับกว่าจะเสร็จนะครับลุง
เขาว่าเสร็จวันนี้เนี่ย
วันนี้เสร็จเลยนะ
ครับ เขา
อ๋อ
อ๋อ
จะเอาให้เสร็จเลยจังหวะ
ครับ
อ๋ออันนี้มันเขตอบตถูกไหมครับ
ครับ
อบตหนองกระทุ่มแต่ผมว่าถนนแถวเนี้ยถ้า มันทำให้มันดี มีงบมาเพิ่มก็น่าจะดีนะครับเพราะคนผมว่าคนมันใช้เยอะเนอะ
คนผู้พ่าน
คนพลุกพล่านเยอะขึ้นตั้งเยอะ อ่ะ
วันนี้แล้วมีงบปรับปรุงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
นะครับ
มีงบปรับปรุงก็จะปรับปรุงถึงศาลปกครองนี่นะ
อ่
อ๋อ
ที่มาทำนี่นะ
า
เขาจะลาดยาไปถึงศาลปกครอง
ครับ
ที่ที่ลุงได้ยินมาหรือว่ามันมีครับมีมาแล้ว
มีมาแล้วเนี่ยเขาจะทำนี่เนี่ยกำลังทำกันอยู่เนี่ย
มีมาแล้ว ครับ
อ๋อ
เนี่ยเขากำลังทำอยู่เนี่ย
ครับ
ครับ
ไม่เกินสองสามเดือนเนี่ยเสร็จเลย
โอ้งั้นก็ต้อง
จะ
ดูกัน
ดูกันเดี๋ยวเราเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันโก้
ว่า ครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยเด้อ
ครับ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 
ครับ
เบอร์สี่นะลุงเบอร์สี่ วันนี้เรามาลงพื้นที่นะครับมามาดูเรื่องของถนน คสลวันนี้ได้มาได้ได้ได้มาเจอถนนคอนกรีตนะฮะ
แต่เมื่อกี้ที่ถาม
วันนี้ให้พี่น้องประชาชนดูครับนี่
อ่า
อ่า
ที่เมื่อกี้ได้ที่ได้ถามทาง
ทางชาวบ้านนะครับคุณลุงนะครับบอกว่า
ชาวบ้าน
เขตเนี่ยเป็นเขตหนองกระทุ่มนะครับเป็นเขตสี่นี่แหละนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ว
อ่า
แล้วงบเนี่ยเป็นงบของอบจทางที่ชาวบ้านเขาเขาแจ้งมานะนะฮะ
อ่า ครับ
ก็
เนี่ยครับกำลังทำกันอยู่เลยเห็นว่าวันสองวันนี้ก็เสร็จแล้ว
อ่า
นะครับ ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิด เราก็จะไปพัฒนาต่อให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้ครับ
ใช่ใช่เขาบอกเขาบอกว่างบเนี่ยนะยาวไปถึงศาลปกครองเลยพี่โก้เป็นเป็นงบลาดยางบดอัดนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
ก็ก็ถ้าทำเสร็จก็น่าจะดีเพราะว่าคนสัญจรในในเขตพื้นที่เนี่ยเก้าหมู่บ้าน
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
เก้าหมู่บ้านซึ่งซึ่งไม่น้อยเลยนะฮะไม่น้อยเลยนะครับก็ก็ก็ดีครับ
ครับ อืม
อ่ะโอเคพี่โก้วันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่นะครับเขตสี่
ครับ ใช่ ครับ
มาในส่วนของตำบลหนองกระทุ่มนะครับวันนี้เรามาดูถนนการวางท่อนะฮะคสรนะครับมาดูเอ่อ
อ่า ครับ
เอ่อถนนคอนกรีต
ใช่โชคดีมาดูได้เห็นถนนลาดยางพอดี
มา ได้เห็น ได้เห็นถนนลาดยางพอดีนะครับว่าเขาเทยังไงนะครับบดอัดยังไงนะครับ
อ่า ครับ อ่า
ก็ เราเนี่ยลงพื้นที่จริงนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นผู้สมัครสอบจ
อืม ครับ
อำเภอเมืองเขตสี่เบอร์สี่
ครับ ครับ
นะครับธีรวุฒิรื่นรวยหรือว่าแบงค์อาราเบ้นะครับมาร่วมกับพี่โก้พี่โก้เป็น
ครับ ผมเป็นทีมงานของผู้ช่วยนายก อบจเบอร์สี่เหมือนกันนะครับคุณวิทูล
คุณวิทูลชาติปฏิมาพงศ์นะครับก็
ครับ ใช่ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเขตบ้านตัวเองอยู่ตรงไหน
อ่า
อยากจะให้เราลงพื้นที่ตรงไหนนะครับให้แนะนำเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาใน
ใช่ใช่
ในในคลิปนี้อ่าในในเพจนี้นะครับแล้วเดี๋ยว
ในเพจ ครับ
เราจะ
ถ้าเกิดตรงไหนเราอยู่ในคอมเมนต์มา
อ่า
อยู่ในพื้นที่เราหรือในส่วนของผมในฐานะทีมงานผู้สมัครนายกอบจก็จะไปดูถนนเส้นต่างๆให้
ครับ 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 ครับ
ถ้าเกิดมันอยู่ในภารกิจของอบจเป็นถนนอบจเนี่ย
ครับ
เราก็จะไปดูให้ว่าเอ้ยถ้าเราได้เข้าไป
ครับ
มันจะมีงบประมาณตรงไหนที่จะช่วยเหลือได้ก็จะได้พัฒนา
ใช่
ที่ต้องแก้ไข
ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็จะได้อธิบายว่าเอ่ออบจเนี่ยมีภารกิจอะไรด้วยในตัวในการพัฒนาถนน
นะโอเค ครับ
อย่างเช่นอันนี้ครับที่กำลังอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วอยู่ในพื้นที่ของตำบลหนองกระทุ่มใช่แต่ว่าได้รับงบประมาณอุดหนุนจากอบจนะครับทำแผนร่วมกันในการพัฒนาถนนมันก็จะได้ถนนลาดยางแบบนี้มานะครับแล้วเขาก็จะเห็นว่าจะพัฒนายาวต่อ
หนองกระทุ่ม ของอบจใช่ครับ ครับ ยาวไปถึงศาลปกครอง
ได้ประโยชน์หลายๆหมู่บ้าน
อ่าอีก
อ่า
เก้าหมู่บ้านมันยังต่ำนะครับ
ครับครับอย่างเงี้ยมีถนนเส้นไหนที่มองว่าเออเขตพื้นที่ตัวเองมีปัญหาก็แจ้งมาอย่างเงี้ยเราก็จะไปดู
ตรงนี้ แจ้งอ่าแจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค
คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะอย่าลืมกดอ่ากด subscribe ในในเพจไว้ด้วยไว้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่ ครับ
กดเป็นแบบติดดาวนะฮะ
ครับครับซึ่งผมก็เป็นตัวแทนผู้สมัครกับคุณแบงค์เนี่ย
โอเค ครับ
ก็จะพาพี่น้องประชาชนนั่งตุ๊กๆอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับแก้ไขความทุกข์กับตุ๊กๆเบอร์สี่
นะครับ ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็ไปดูกันโอเคไงวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> นะ โอเค ขอบคุณมากครับ ครับ